สวัสดีเจ้า พระเจ้าผู้ปกครองไพพันธ์อินทพันธ์นะคะ เป็นลูกหลานของตระกูลอินทพันธ์นะเจ้า แล้วก็อันนี้เรา แสดงความชื่นชมยินดีที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเราก็ได้มาเยี่ยมหลุมศพของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อ อันนี้เป็นของศาสศาสนาจารย์เมืองใจกับ แม่อุ้ยเขียวภรรยาของเปิ้ลนะคะ แล้วก็ลูกหลานนะเจ้า ก็ได้ เอา มาฝังไว้ที่นี่แล้วก็ เราได้ระลึกถึงท่านในทุกปีในวันเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์และเราก็ได้มาเยี่ยมเอาดอกไม้มาวาง อันนี้เป็นของอ่าพระอุ้ยเมืองใจนะคะ ศาสนาจารย์เมืองใจอินทพันธ์กับลูกหลานนะคะอ่าป้าลำไพนาแก้วก็อยู่ตรงนี้นะเจ้า แล้วก็มีลูกหลานนะเจ้าลูกหลานหลาย ชีวิตนะเจ้าที่ได้เอามาไว้ที่นี่นะเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้า อันนี้ก็เป็นบรรดาลูกหลานของพี่น้อง อ่าคริสเตียนนะเจ้าอันนี้เป็นคุณยายบัวนำนะคะ อ่าท่านเป็นผู้หนึ่งที่อ่าเคียงข้างกับอ่าพ่อเลี้ยงเมืองใจหรือว่าศาสนาจารย์เมืองใจมาตลอดนะเจ้า แล้วก็อ่ามีอันนี้ก็ของป้าอ่าสุมาลีอ่าคุณลุงงัดเขานะเจ้า และนี่เป็นของคุณย่าสุนาสถานโรจน์นะเจ้า ซึ่งเป็นอ่า บรรพบุรุษของความเชื่อเหมือนกันในตระกูลชัยวันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของอ่า ผู้ปกครองประสิทธิ์แล้วก็ ภรรยาของเปิ้นคือ ป้าสีทองนะเจ้า ผู้ปกครองประสิทธิ์ก็เป็นผู้ปกครองที่ดูแลคริสตจักรสมัยแต่ก่อนนะเจ้า แล้วก็ ก็ได้มาบรรจุไว้ที่นี่ อันนี้ก็คือลูกบ่าวของเปิ้นคือไอสมวิทย์หรือคุณวิสุทธิ์สถิธรนะเจ้า แล้วก็ตังพุ่นก็เป็นของคุณยายรัตดานะคะ แล้วก็บรรดาลูกหลาน แล้วก็ป้าพึ่งกินคำทลา ของป้ายุพาสารณียกิจของผู้ปกครองในคริสตจักรนะเจ้า แล้วก็ ของคุณ นพดลสารณียกิจ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้านะคะและตรงนี้ก็เป็น ผู้ปกครองพันเทพชัยวันนะคะ และนี่เป็นคุณแม่ของเปิ้ลคือ อุ้ยคำซึ่งเป็นภรรยาคนหนึ่งของ ศาสนาจารย์ปัญญาชัยวันนะคะ แล้วก็นี่เป็นผู้ปกครองพรเทพชัยวันเป็นเป็นเป็น ลูกของเปิ้ลนะคะ เป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วก็ ทำงานร่วมกับหมู่เฮาทั้งหลายมาตลอด อันนี้ก็เป็นของ แม่ศรีนวลณคำตันซึ่งเป็น ลูกของแม่ย่าสุนาเขานะเจ้า อาตังปูนก็จะเป็นของ ผู้ปกครอง ไพมคานยกไพโรจน์นะเจ้า มีผู้ปกครองดำรงมีหลายชีวิตนะอยู่ที่นี่นะเจ้า นะเจ้า อันนี้ก็เป็นของ อา อาจารย์สุรสิทธิ์เลียววิริยกิจนะคะ แล้วก็มีของอ่า คุณสุทธิพรกมลรัตน์ประเสริฐนะครับแต่คือทุกทุกคนบัดเดี๋ยวนี้ก็ญาติพี่น้องก็ได้เอาดอกไม้มาวางนะเจ้าเนาะเพื่อเราทั้งหลายจะชื่นชมยินดีร่วมกันเราจะมาเยี่ยมหลุมศพนี้ทุกปีนะเจ้า เพื่อเราได้ระลึกถึงความเชื่อของบรรพบุรุษของเรานะเจ้าขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ